สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านครับสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็ยังมาเสนอนะลาว VIP นะครับลาว VIP ของวันที่ 21 สิงหาคม 2568 นะลาว VIP ก็คือเลขจากประเทศลาวนะครับที่มีให้ชมทุกๆวันทุกวันนะครับของเวลา 3 ทุ่มครึ่งนะครับของทุกวันทุกวันนะครับเมื่อวานนี้ก็เข้าอยู่เนาะเข้านะครับ ไม่รู้ใครได้หรือเปล่าไม่รู้ ถ้าเลขเข้าไม่มีคนได้ก็ไม่มีค่าอะไรนะครับไม่ดีใจเลยอยากให้ทุกๆคนได้นะครับประมาณนี้ก็จะได้บรรเทาไปนะครับ 2 กับ 3นะครับ2 3 5 6 7 8 9นะครับวินกันนะ2 3 5 6 9ใครลูกชอบรูดก็รูดใครชอบวินก็วินใครชอบเจาะเจาะแต่บอกไว้ก่อนว่าชุดเจาะเนี่ย จะพลาดบ่อยนะครับจะไม่เข้านะครับมันจะไปเข้าชุดที่อาจารย์ไม่ได้ลงนะ อยากให้2 5นี่มันจะมา2 4 2 3 2 2 2 1 2 0อย่างเงี้ยไอ้ที่ให้เนี่ยมันไม่มาเนี่ย2 5 2 6 2 7 2 8 2 9เนี่ยมันไม่มามันจะมาฝั่งอีกฝั่งที่มัน ที่ไม่ได้ลงว่างั้นเถอะพูดง่ายๆมันหลบมันหนี พูดง่ายๆก็คือให้ไม่แม่นมานี่นะครับเอาใจจ่าเลยให้ไม่แม่นช่อง VIP นี่ให้เลขไม่แม่นเลยมีแต่เสียเงินกับเสียเงิน เสียเงินไม่เท่าไหร่เสียทองสิ เสียทองไม่เท่าไหร่สิ เสียอะไรอีกเสียทองเท่าหัว เสียหัวดีกว่า <laughs> ได้ทองเท่าหัว ไม่เอาผัวดีกว่า <laughs> เอาอันไหนกันแน่ <laughs> หรือเอาทั้งทองทั้งผัว <laughs> จดไปนะครับถามนี้นะ โอเคนะครับโอเคครับขอบคุณมากๆขอให้ท่านที่ดีนะตอนนี้จะมีแค่นี้แล้วกันนะครับ